ขว้างลูกบอลยางมวล สองร้อยสี่สิบ กรัม ด้วยความเร็ว สามจุดห้า เมตรต่อวินาที เข้ากระทบแผ่นโลหะมวล สอง กิโลกรัม ซึ่งวางอยู่บนพื้นราบและลื่น พบว่าลูกบอลยางเข้ากระทบแผ่นโลหะ โดยทำมุม สามสิบ องศากับแนวดิ่ง และสะท้อนกลับขึ้นในแนวดิ่ง ถามว่าหลังการกระทบแผ่นโลหะจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าใดในหน่วยเมตรต่อวินาที เราจะมาดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะวาดรูปก่อน เราจะแบ่งเป็นก่อนและหลังนะครับ ก่อนวงเล็บชนนะครับ ก่อนชนกับหลังชน ซึ่งก่อนชนเนี่ย ควรจะเคลื่อนที่มาชนแบบนี้ ตรงนี้ สามสิบ องศา สามารถแตกความเร็วได้นะครับ ตรงนี้ สามจุดห้า เมตรต่อวินาที ซึ่งเรากำหนดให้ทิศขวาเป็นบวกเพื่อง่ายต่อการคำนวณนะครับ หลังชน กล่องจะมีความเร็วไป v และลูกบอลจะวิ่งขึ้นตรงๆนะครับ โดยตรงนี้สามารถแตกเป็นไซน์กับคอสได้ ตรงนี้จะเป็น สามจุดห้า คอส สามสิบ องศา ตรงนี้จะเป็น สามจุดห้า ไซน์ สามสิบ องศา เราจะมาดูวิธีการหาความเร็วหลังจากกระทบแผ่นโลหะกันนะครับ จะดูว่าแผ่นโลหะเนี่ยกระทบแล้วจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วเท่าใดในหน่วยเมตรต่อวินาที ตามที่โจทย์ต้องการ เราจะใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมช่วยในการหาข้อนี้ครับ ซึ่งกฎอนุรักษ์โมเมนตัมก็คือ ซิกมา พี ก่อนชน ผลรวมของโมเมนตัมทั้งหมดก่อนการชน เท่ากับซิกมา พี หลังชน ผลรวมของโมเมนตัมทั้งหมดหลังการชนนะครับ สูตรนี้เราจะเรียกสูตรนี้ว่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัม โดยกฎอนุรักษ์โมเมนตัมเนี่ย จะสามารถช่วยเราหาได้ในข้อนี้ โดยจากรูปนะครับ เราจะดูเฉพาะแกนแนวราบในการหานะครับ เพราะเราต้องการหาความเร็วของกล่องโลหะ แกนในแนวราบนะครับ แนวราบโมเมนตัมก่อนชน ก็จะมีมวลของลูกบอลคือ สองร้อยสี่สิบ กรัม ทำเป็นกิโลกรัมต้องหารด้วย หนึ่งพัน คูณกับความเร็วในแนวราบที่เราแตกความเร็วออกมาเมื่อกี้จะได้เป็น สามจุดห้า ไซน์ สามสิบ องศานะครับ ซึ่งจะเท่ากับ มวลของหลังชนเนี่ยจะมีมวลของแผ่นโลหะ ก็คือ สอง คูณกับความเร็วที่เราต้องการหากำหนดให้เป็น v จะได้ว่า ย้ายกลับด้าน v เพื่อง่ายต่อการดูนะครับ v จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ หาร หนึ่งพัน คูณ สามจุดห้า ไซน์ สามสิบ หาร สอง เนื่องจากย้าย สอง จาก v เข้าลงไปหารนะครับ ได้ v ออกมา ซึ่งตรงนี้จะใช้เวลาคิดเลขประมาณ สิบ วินาทีครับ ให้เวลาคิด สิบ วินาทีครับ ก็คงคิดกันเสร็จแล้วนะครับ จะได้ v ออกมาคือ ศูนย์จุดสองหนึ่ง คือคำตอบของข้อนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูโจทย์ซ้ำกันอีกรอบหนึ่งขว้างลูกบอลยางมวล สองร้อยสี่สิบ กรัม ด้วยความเร็ว สามจุดห้า เมตรต่อวินาที เข้ากระทบแผ่นโลหะมวล สอง กิโลกรัม ซึ่งวางอยู่บนพื้นราบและลื่น พบว่าลูกบอลยางเข้ากระทบแผ่นโลหะ โดยทำมุม สามสิบ องศากับแนวดิ่ง และสะท้อนกลับขึ้นในแนวดิ่ง ถามว่าหลังการกระทบแผ่นโลหะจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าใด ในหน่วยเมตรต่อวินาที เราจะมาทบทวนวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ วิธีทำ เราก็จะวาดรูปออกมาก่อน โดยจะแบ่งเป็นก่อนการชน คือด้านนี้ และหลังชน คือตรงนี้ นี่ก่อนชนนะครับ ซึ่งก่อนชนเนี่ย ลูกบอลยางจะเคลื่อนที่มาเฉียงๆ ด้วยความเร็ว สามจุดห้า เมตรต่อวินาที ทำมุม ตรงนี้มองเห็นไม่ชัดใช่ไหมครับ คือ สามสิบ องศา เราก็จะแตกความเร็วได้เป็น สามจุดห้า คอส สามสิบ ตรงนี้จะเป็น สามจุดห้า ไซน์ สามสิบ และหลังชนเนี่ย โลหะจะเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็ว v ในแนวราบ ส่วนลูกบอลจะเคลื่อนที่ในแนวดิ่งอย่างเดียวเท่านั้น เราจะมาใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมในการช่วยหาของข้อนี้นะครับ ซึ่งกฎอนุรักษ์โมเมนตัมก็คือ ซิกมา p ก่อนชน ผลรวมของโมเมนตัมก่อนชน เท่ากับ ซิกมา p หลังชน ผลรวมของโมเมนตัมหลังชน อันนี้เราจะเรียกว่ากฎอนุรักษ์โมเมนตัม โมเมนตัมก่อนชนและหลังชนจะเท่ากันเสมอนะครับ อันนี้ต้องจำให้ได้นะครับ ย้ำว่าจำ หลังจากนั้น เนื่องจากแผ่นโลหะเคลื่อนที่แนวราบอย่างเดียว เราจึงมาสนใจแค่ความเร็วในแนวราบนะครับ และลูกบอลยางไม่มีความเร็วในแนวราบหลังการชน จึงเป็นการง่ายในการคำนวณนะครับ เนื่องจากโจทย์ไม่ได้บอกความเร็วตอนหลังของลูกบอลยางมาให้ เราจึงมาดูที่แนวราบนะครับ แนวราบ โมเมนตัมก่อนชน ก็จะมี เนื่องจากเราแตกแกน สามจุดห้า เมตรต่อวินาที ไปเป็นแนวราบจะได้เป็น สามจุดห้า ไซน์ สามสิบ ใช่ไหมครับ ความเร็วของลูกบอลยาง เราจะได้โมเมนตัมคือมวลของลูกบอลยางก็คือ สองร้อยสี่สิบ กรัม แต่ต้องทำให้เป็นกิโลกรัมก่อนให้เป็นหน่วย เอส ไอ จึงต้องหารด้วย หนึ่งพัน คูณกับความเร็วที่เราแตกมาในแนวราบ ซึ่งในที่นี้คือ สามจุดห้า ไซน์ สามสิบ คือตรงนี้นะครับ อาจจะมองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่ จะเท่ากับโมเมนตัมหลังชนทั้งหมด ซึ่งหลังการชนเนี่ย จะมีโมเมนตัมแค่ของกล่องโลหะ เนื่องไปทางขวาด้วยความเร็ว v เนื่องจากลูกบอลยางไม่มีความเร็วในแนวราบ จึงไม่มีโมเมนตัมนะครับ จึงได้ว่ามวลของกล่องโลหะโจทย์กำหนดมาให้ว่าเป็นสอง และความเร็วที่เราต้องการหาก็คือ v เราไม่ทราบค่าเราจึงติดค่าไว้ เรากลับด้าน v ไปทางซ้าย เพื่อเป็นการง่ายต่อการดู เราจะได้ว่า v จะเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ หาร หนึ่งพัน คูณกับ สามจุดห้า ไซน์ สามสิบ องศา หารด้วย สอง สอง นี้ย้ายมาจากที่คูณอยู่กับ v มาหารนะครับ เป็นหาร สอง เมื่อเราคิดเลขออกมาแล้ว เราจะได้ไซน์ สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง คูณ หนึ่งส่วนสอง จะได้ หนึ่งส่วนสี่ ซึ่งก้อนนี้จะได้เป็น สามจุดห้า ส่วนสี่ ก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ และ สี่ เนี่ย สามารถไปหาร สองร้อยสี่สิบ ได้ เป็น หกสิบ อันนี้เป็นเทคนิคการคิดเลขให้ไวนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการคิดเลข หกสิบ คูณ สามสิบห้า จะตกประมาณ ยี่สิบเอ็ด สองร้อยสิบ ซึ่งเมื่อประมาณค่าออกมาแล้ว จะได้ประมาณ ศูนย์จุดสองหนึ่ง จะเป็นคำตอบของข้อนี้ครับ